สวัสดีครับผมปลั๊กจาก Tropicfeel ครับวันนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกรองเท้ากันอีกหนึ่งรุ่นครับซึ่งเป็นรุ่นแคนยอนเป็นรองเท้าท่องเที่ยวครับที่ได้รับการระดมทุนสูงสุดจาก Kickstarter มาดูกันนะครับว่าทำไมรองเท้าคู่นี้เนี่ยถึงได้เป็นอันดับหนึ่งครับแคนยอนสุดยอดรองเท้าผ้าใบสายท่องเที่ยวครับที่ดีไซน์มาเพื่อให้สวมใส่สบายมีฟังก์ชันหลากหลายครับสามารถลุยได้ทุกพื้นผิวและสามารถใส่ว่ายน้ำได้ด้วยพื้นรองเท้าเนี่ยที่รองรับการกระแทกถึง2ชั้นครับและยังมีน้ำหนักเบามากๆทำให้คุณสามารถพกพาเจ้าตัวเนี่ยไปได้ทุกที่เลยครับมีสีให้เลือกทั้งหมด5สีครับมีสี Astral Grey ครับสี Core Black สี Desert Green ครับสี Fog Grey และสีสุดท้ายครับ Space Navy Canyon ครับมีไซส์ตั้งแต่ EU 36 จนถึง EU 47 สามารถใส่ได้ทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงเลยครับและส่วนนี้ครับเป็นส่วนโครงสร้างถุงเท้าครับหรือ slip sock ที่สวมใส่แล้วจะกระชับโอบอุ้มเท้าครับและเบาสบายเหมือนสวมใส่ถุงเท้าอยู่เลยฮะเชือกรองเท้า Sprint Laces ครับที่มาพร้อมกับตัวหมุดปรับเชือกได้ทำให้ไม่ต้องเสียเวลาในการผูกเชือกรองเท้านะครับและหมดปัญหาเรื่องเชือกรองเท้าหลุดไปได้เลยส่วนตัวพื้นรองเท้าครับเป็นพื้นรองเท้าที่ดอกยางลึกยึดเกาะแน่นครับเหมาะมากสำหรับการเดินป่าและตรงส่วนนี้ครับก็ยังมีระบบ Dual Density Cushioning ด้วยซึ่งช่วยให้เดินได้อย่างมั่นคงและสบายทุกการผจญภัยของคุณครับความพิเศษของรองเท้าผ้าใบรุ่นแคนยอนนี้นะครับก็คือเป็นรองเท้าผ้าใบที่สามารถใส่ว่ายน้ำได้ครับเป็นหนึ่งในรองเท้า water friendly ครับและแห้งไวด้วยระบบรูระบายน้ำ Drainage Hole ครับตรงด้านข้างของรองเท้าผ้าใบทำให้น้ำเนี่ยออกจากรองเท้าได้รวดเร็วครับแต่ไม่ไหลย้อนกลับเข้ามาอีกทั้งตัวรองเท้าเนี่ยผลิตออกมาเป็นตัว AirTrch 3D ครับทำให้ระบายอากาศได้ดีแล้วก็รองเท้าตัวแคนยอนนะครับยังเป็นรองเท้าผ้าใบพกพาที่มีน้ำหนักเบามากๆครับแค่ประมาณ200 กรัมเท่านั้นแพ็คและพกพาได้สะดวกครับแล้วก็ยังมีเทคโนโลยีครับต้านเชื้อแบคทีเรียและกลิ่นไม่พึงประสงค์อีกด้วยซึ่งครบเครื่องสำหรับการใส่เดินทางมากครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังเป็นรองเท้าที่สามารถซักได้ด้วยเครื่องซักผ้าได้อีกด้วยสินค้าทุกชิ้นของ Tropicfeel ครับคำนึงถึงความยั่งยืนซึ่งเป็นหัวใจหลักของผลิตภัณฑ์ของเราแคนยอนจึงผลิตจากขวดพลาสติกรีไซเคิล8ขวดครับและ EVA รีไซเคิล 20% ขอบคุณที่รับชมนะครับถ้าหากคุณสนใจสินค้าถ้าอยากจะมาสัมผัสหรือมาลองใส่ก็สามารถมาที่หน้าร้านของเราได้เลยนะครับและถ้าหากสนใจสินค้าก็สามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับ